ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเราไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนจะพิเศษหน่อยก็คือวันนี้นะคะหวานได้อัดคลิปในวันที่ 31 เดือนตุลานั่นเองนะคะโอ้ทุกคนสมองเริ่มเบลอเริ่มจำไม่ได้แล้วว่าเดือนอะไรก็คือ 31 ตุลานั่นเองนะคะทุกคนก็คือในทางของฝั่งต่างประเทศหรือว่าฝั่งยุโรปเลยเนี่ยก็คือวันฮาโลวีนนั่นเองก็สำหรับวันนี้นะคะ Happy Halloween กันด้วยนะคะทุกคนซึ่ง mod แน่นอนอยู่แล้วว่าต้องเกี่ยวกับพวกฮาโลวีนอยู่แล้วนะทุกคนก็เพราะว่ามันเป็นวันปล่อยผีหรือว่าแบบวันแบบสำหรับขอขนมของพวกแบบต่างประเทศอะไรกันนี้อ่ะทุกคนก็นั่นแหละวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะคะทุกคนซึ่งหวานก่อนที่หวานจะแบบว่าอัดคลิปอะทุกคนหวานไปเจอสิ่งที่มหัศจรรย์มากก็คืออุ้ยมีบ้านนี้เลยมาเอาของที่บ้านก่อนแล้วกันก็คือหวานได้ไปลองไปฆ่าซอมบี้ดูนะคะทุกคนแล้วมันแบบว่า จะว่าไงดีอะมันเหมือนมีวิญญาณออกจากร่างซอมบี้อะทุกคนนั่นแหละแล้วคือแบบซอมบี้มันมีปีกด้วยทุกคนแล้วก็มีวงแหวนบนหัว นั่นแหละทุกคนคือหวานไม่ได้พูดเล่นนะคือหวานจะหาซอมบี้ให้ดู แบบคือซอมบี้มันมีแบบมีปีกอะแล้วก็มีวงแหวนแล้วพอหวานฆ่าปุ๊บเว้ยว้ายลืมดู ก็แล้วพอฆ่าใช่ไหมทุกคนคือวิญญาณมันจะหลุดออกจากร่างแล้วก็แบบลอยขึ้นไปบนสวรรค์ทุกคนเฮ้ยแล้วก็มีปราสาทอยู่ตรงนี้งั้นก็เข้ากันไปเลยละกันเฮ้ยวันนี้เสียงซอมบี้เอ้ยไม่ใช่ซอมบี้นี้สิซอมบี้ปกติซอมบี้ปกติเฮ้ยมีแต่ตัวไม่ปกติ ไม่เอาอุ้ยอุ้ยทุกคนเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ อุ้ยไม่เอาไม่เอาขอแบบปกติไม่เอาจะตายแล้วขอแบบปกติได้ไหม คือที่หวานเห็นนะคือมันเป็นแบบปกติไงทุกคนคือแป๊บนึงนะ <laughs> มันไม่ใช่แบบซอมบี้เป็นมอสอย่างนี้อ่ะ ไม่เอาไม่เอาแต่ในปราสาทน่าจะมีนะแต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไงเราต้องขุดอุ้ยตกใจวัวทุกคน <laughs> คือเริ่มหลอนไปเองแล้วคือได้ยินเสียงซอมบี้เริ่มหลอนไปเองแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวจะลอง นี่ทุกคนมันจะมีปีกแล้วก็มีวงแหวนเนี่ยทุกคนเห็นไหมเหลืองๆนะนั่นแหละก็เอ้ยมาลองฆ่ามันดูดีกว่าฮึบ นี่ เอาไหนวิญญาณเอ้ยนี่ไงวิญญาณทุกคนเห็นไหมวิญญาณมันออกจากร่างทุกคน เห็นไหมแล้วก็เอ้ยลองตัวนี้ก่อนชึบชึบนี่แล้วทุกคนก็รอแป๊บนึงนี่โคตรมหัศจรรย์ทุกคน โคตรเจ๋งอ่ะงั้นเรามาตัดต้นไม้กันขึ้นไปบนหอคอยกันต่อดีกว่า ทุกคนคิดว่าวันนี้จะเจออะไรอ่ะ คือแบบในหนังใช่ไหมหนังที่มันเกี่ยวกับผีเอ้ย อะไรอ่ะ อุ้ยทุกคนว่ามันโดนเล่นแล้ว หวานว่ามันโดนเล่นว่ะงั้นเราต้องรีบขึ้นไปแล้วจะมีแค่8อันจะต่อถึงแน่เลยแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตอนนี้มันยังเช้าอยู่มันคงไม่มีอะไร เปลี่ยนใจแล้วก็เราจะพูดว่าเป็นแค่ตอนเช้าแบบว่าไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกตอนนี้ขอเปลี่ยนคำพูดแล้วกันนะเพราะมันน่ากลัวมาก เราจะขึ้นไปยังไงอะ ขึ้นหาทางขึ้นก่อนนี่กันฮึบ ฮึบฮึบ โอ้ยไม่ได้ว่ะ ฮึบ โอเคแล้วก็ฮึบฮึบเฮ้ยเธอปิดเปิดประตูอ่ะ อุ้ยหรือว่ามีชาวบ้านอะไรอยู่บนนี้ แต่ชาวบ้านไม่น่าจะเปิดประตูรั้วขนาดนั้นทุกคน น่ากลัว อย่ามีอะไรนะ อะไรนะ อยากหากล่องอ่ะอยากหาอาหารก่อนเฮ้ยนี่มีกล่องแต่เราเอาแตงโมก่อนดีกว่าแตงโมแตงโมใครกินอะไร ใครกินน้ำยาอะไรอ่ะ อุ้ยโหอะไรบ้างเนี่ยโอ้ทุกคนของโคตรเลยอ่ะ อุ้ยของโคตรดีแต่อันนี้จะเอามาทำไมเนี่ยอันนี้อะไรบ้างเนี่ย อะไรไม่รู้แต่เก็บมาก่อนแล้วกัน โอ้ทุกคนมีแต่ของดีว่ะ อะไรเนี่ย อันนี้อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อุ้ยคือได้ยินเสียงนะคือหวานคิดว่ามันจะเป็นเสียง creeper อยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยก็คงคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งแต่ทำไมเราเริ่มเจ็บวะ เราต้องขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ ข้างบนมีอะไรไหมนะ เฮ้ยชื่อใครอ่ะ อ้าวหายไปแล้วยังอ่านไม่ทันเลยอ่ะ หายไปไหนของเขาแต่ว่าวัวคือทำไมอยู่ข้างบนนี้เนี่ย เราจะขึ้นไปบนนี้ยังไงอ่ะ มันต้องมีบันไดใช่ไหม อ๋อมันไม่มีทางขึ้นเป็นหอคอยเฉย เข้าใจแล้วงั้นเราก็ลงไปมันจะมีชั้นใต้ดินทุกคนเดี๋ยวเราลงไปชั้นใต้ดินดิ เฮ้ย ใครอ่ะ ชักกี้ ตุ๊กตาชักกี้เหรอทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะเราอุ้มมันได้ไหม อุ้มไม่ได้ ทำไมมีตุ๊กตาชักกี้ตรงนี้ทุกคนตอนเราลงไปแล้วก็ไม่เห็นนี่นะ เพราะว่าตุ๊กตาชักกี้มันเป็นตุ๊กตาไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหรือเปล่าหรืออะไรนะ ฮัลโหลเจ้าหนู อุ้ย อุ้ย มันเดินได้ มันเดินได้ เฮ้ยทุกคนขนลุกจริง ขนลุกอะแล้วนี่คืออะไรอะ ขนลุกจริง อุ้ย โอ้ตอนแรกมันจะสวัสดีตอนนี้เริ่มกลัวแล้วแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งน้องก็ไม่ได้ทำอะไรเราซะหน่อย สวัสดี สวัสดีนายชื่อ ชักกี้ใช่ไหม ทำไมนายมาอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ สวัสดีอ๋อสวัสดีแล้วแปลว่าน้องเป็นมิตรทุกคนเอ้ย ฉันชักกระตุกอ๋อชักกระตุกเฮ้ย นี่ไง สวัสดีชักกระตุกอุ้ย อุ้ยเข้าได้ไงอ่ะ อุ้ยเอาเลยแล้วกันนี่เน่อุ้ยทุกคนตัวนี้มีหน้าอันนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยเจ๋งว่ะนี่วิญญาณลอยแล้วล่องไปแล้วทุกคน อุ้ยวันนี้เสียงซอมบี้เยอะเลยอุ้ยโอ้ทำไมเยอะจังอ่ะ ว่าแต่ชักกระตุกทำไมนายมันตรงนี้ได้อ่ะตอนแรกฉันไม่เห็นนายเลยนะอุ้ยทุกคนเจ็บเจ็บอุ้ยอะไรอ่ะหนอนใต้สะพานเหรอ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มเยอะเริ่มเยอะอุ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเยอะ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 อุ้ยเยอะเยอะเลยเยอะเลย อุ้ยเกือบตายเพราะอาหารไม่รี โอ้ทุกคนแล้ววิญญาณลอยแล้วล่องไปเยอะเลยอ่ะ โอ้คือนี่เราเป็นทีมเดียวกันใช่ไหมชักกระตุก แล้วชื่อเสีย อุ้ยแล้วมันเยอะด้วยทุกคน ขอหลบเลี่ยงหน่อยแล้วกันอุ้ยหลบเลี่ยงไม่ได้แล้วอ่ะ หลบเลี่ยงไม่ได้งั้นก็ เข้าไปเลยแล้วกันเข้าไปเลยแล้วกันเฮ้ย โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากที่ช่วย เนี่ยฉันนึกว่านายจะเป็นตัวร้ายสิโอ้ยมีดาบเราไม่เอาก็ได้เพราะว่าเรามีของดีแล้วอะ enchant ไม่ต้อง en หรอกเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เราก็ใช้ดาบนี้อยู่แล้วทุกคนอุ้ย หัวใจอะไรอะมาได้ไงอะ อุ้ยไม่เอาอะชักกี้นายเก็บไว้เถอะ ฉันขอผ่านดีกว่าไม่เอาไม่เอา แล้วมันอุ้ยอะไร อะไรฉันไม่เอาฉันก็บอกอยู่ อะไร อะไรคือนายงอนฉันเหรอหรืออะไร จะเอาไปทำไมหัวใจฉันเอาไปฉันก็กินไม่ได้อยู่ดี คืออะไรอะไม่มีทางขึ้นมีแต่ทางลงทุกคน ไม่เป็นปราสาทที่ซับซ้อนจังเลยอะโอ้แล้วหลายห้องโอ้อะไรบ้างวะเนี่ย อุ้ยงั้นเราจัดการตรงนี้ก่อนเลยฮึบ เบ่ง ฮึบ อุ้ยตายยากจังเลยอะเฮ้ยตกใจหมดนึกว่ามันกระโดดมาหา อะไรอะอ๋อมีแอปเปิลเอา ทำไมเสียงซอมบี้เยอะจังอะโอ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยมันมีปืน มันมีปืน ทำไงอะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่มันเจ็บนะฉันเจ็บอุ้ยอ้าว อะไรอะ ของหายเลยหรือว่าไม่หายวะหรือว่าหายหรือไม่หาย ของหายจริงชักกระตุก ของหายเลย เป็นอะไรเนี่ย แล้วมันไม่ได้ช่วยกันเลยนะนี่มันฆ่ากันชัดๆเลย อะไรของนายอ่ะแล้วดาบฉันหายไปไหนเนี่ยโอ้นี่ไงดาบคู่ใจของฉัน อะไรอ่ะ นายทำตัวอย่างนี้ได้ เสียใจวะ ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็สามารถกลับมาได้ อยากกินเนื้อจังเนื้อก็เนื้อซอมบี้ที่นายเก็บมาเมื่อกี้ไงนายก็กินไปสิ เอ๊ะถ้าหิวก็กิน อยากตรงไหน เนื้อคน เนื้อคนอะไรล่ะทุกคน ขนลุกเราไปเราจะออกจากตรงนี้ยังไงอะออกไม่ได้ออกไม่ได้เฮ้ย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 ฮึบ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  โอ้ย ทุกคนน่ะน่ากลัว ไม่เอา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 ขอไปสู้กับซอมบี้ที่เป็นเทวดาดีกว่าดีกว่ามาสู้กับชักกี้ทุกคน ทุกคนก็เห็นใช่ไหมเมื่อกี้เราตีมันไม่ได้อ่ะ อู้ทุกคนทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้โอ้ขนลุกเลยทุกคนขนลุกจริงโอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยหวังว่ามันจะไม่ตามมานะ น่ากลัวทุกคนทำไมแบบวันฮาโลวีนเราต้องมาเจอแบบชักกี้อันนี้ด้วยอ่ะหวานนึกว่ามันจะเป็นตุ๊กตาปกติซะอีก เหมือนหวาน กลับมาที่นี่อีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่อยากมาแล้วไม่เอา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 อุ้ยตีได้ตีได้ตีได้ แก แก แกใครแกทำฉันเจ็บแก แก ตายซะ ตายซะทำไมตายยากอย่าง อะไรอะหวานตีมันไปตั้งเยอะทุกคนก็เห็นใช่ไหม หวานตีมันไปตั้งเยอะอะไรอะไม่แฟร์เลยอะอุ๊ยอู้อันนี้เจ็บอุ๊ยอันนี้ตายอันนี้เราตายชัวร์เราตายชัวร์เราตายชัวร์ อุ้ยคือเขาบอกว่าชักกี้เป็นแบบวิญญาณของฆาตกรแบบฆาตกรใช่ไหมทุกคนที่ฆาตกรที่เล่นแบบไสยศาสตร์อะไรเงี้ยแล้วแบบเอาวิญญาณตัวเองเข้าไปใส่ในตุ๊กตาชักกี้อะไรเงี้ยมาดิ ก็มาดิอุ้ยอุ้ยทุกคนมันจะตายมันไม่มีอาหารอาหารไม่รีอาหารไม่รี อะไรอ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะ อะไรอ่ะไม่แฟร์เลยอ่ะเราตีมันไปตั้งเยอะแล้วมันไม่ตาย อะไรอ่ะ เนี่ยเล่นด้วยแล้วโป่ง โป่งต่อไปนี้ไม่ต้องมาเล่นบาร์บี้ห้องเรา โกรธไม่ต้องมาเล่นชักกี้ห้องเราไม่ต้องมาเล่นไม่ต้องมากินปีโป้ห้องเราพูดแค่นั้นแหละ อุ้ยอะไรอ่ะน้ำมาจากไหนอ่ะ น้ำมาได้ไงเอาไว้ทำไมอ่ะ อันนี้เอามายังไม่ได้ใช้ไม่ใช้ไปก็ไม่ใช้ไปทำไมเพราะเราก็ไม่ได้ไป enchant ของซะหน่อยแต่ไม่เป็นไรทุกคนมีไว้เท่ อุ๊ยอะไรอ่ะฝนตก ฝนตกอีกแล้ว แล้วจะทำจังใดว้ายตกใจหมดเลยสะดุ้งหมดเลยชักกี้นี่มาได้เวลาแก้แค้น ได้เวลาแก้แค้นของฉัน แกอ้าว อะไรอ่ะตีไม่ได้อุ๊ย อ้าว เอ้า เอ้า อะไรอ่ะ ทำไมตายอ่ะ อ๋อนี่คือจบแบบ happy ending แล้วใช่ไหมอะไรอะทุกคนโคตรงงคืออยู่ดีก็จบจะที่จะจบก็ตัดจบงี้เลยเหรอ คำเตือน ตุ๊กตาห้ามเปียกฝนอ๋อ ตุ๊กตาชักกี้เป็นตุ๊กตาที่ใส่ถ่านใช่ไหมใส่ถ่านเปล่าวะจำไม่ได้วะทุกคนคือมันเป็นหนังอะ อ๋อก็คือมันโดนน้ำมันโดนฝนแล้วมันก็ มันไม่ได้ตายมันไม่ได้ตายมันกลับมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสำหรับคลิปนี้นะน้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หวานด้วยนะคะอยากทำคอนเทนต์อะไรคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะทุกคนวันคนนี้ไปก่อนแล้วกันนะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย